โครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่และปฏิบัติธรรมของสำนักงานอัยการสูงสุด ในร่มบารมีของเจ้าประคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนีวัดเทพศิรินทราวาส ที่โปรดเป็นพระอุปัชฌายะให้การบรรพชาอุปสมบทกุลบุตรจำนวน สี่สิบเจ็ด รูป เพื่อถวายพระพรชัยมงคลและถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา พระราชธิดาผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ได้อุบัติขึ้นแล้วณแผ่นดินของพระพุทธองค์ กตัญญูรู้พระคุณเป็นบุญใหญ่ บุญอื่นใดมีอยู่เท่าภูผา ไม่อาจเทียบความกตัญญูที่รู้มา บุญบูชาพระคุณอบอุ่นใจ สำนักงานอัยการสูงสุด บวชพุทธบุตรปรากฏงามสดใส เทิดพระมหากรุณาธิคุณบุญอำไพ ถวายพระพรชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ